อ่าสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Sky Children นะครับผม คลิปนี้หลังจากที่ผมได้ลง เอ่ออีเดนไปแล้วด่านด่านนี้นั่นเอง เราก็ได้กลับมาเกิดใหม่นะครับผม และซึ่งจำนวนปีก จากที่ผมเกิดใหม่ ตอนนี้มีมีสามารถสาม <laughs> สามารถกระพือได้สามทีพูดผิด ก็คือถ้าผมอธิบายไปคลิปที่แล้วนะ ถ้าเราไม่ได้ยื่นเทียนตัวเนี้ยเทียนอีเดนน่ะ ให้กับ พวกสปิริตที่อยู่ในในด่านสุดท้ายนะ เราก็จะไม่ได้ปีกเกิดใหม่มาเนี่ย อันนี้ผมยื่นไปให้รวมกับครั้งที่แล้วก่อนที่ผมจะไปลงอีเดนอีกเนี่ย ก็จะได้ที่ผมยื่นมาให้น่าจะกี่คนผมก็จะไม่ต้องกลับไปดูคลิปที่แล้วครับ ส่วนถ้าใครมายื่นข้างนอกก็ได้นะ แต่คุณแต่คุณยังยังไม่ได้ปีกเพิ่ม คุณต้องไปลงอีเดนเพื่อเกิดใหม่ก่อน หลังจากที่ผมเกิดใหม่ ผมก็จะมีตอนนี้มีเป็น สามปีก ผมเรียกสามปีกหรือสาม สามกระพือกระพือได้สามทีเนี่ยหนึ่ง สอง <laughs> ประมาณนี้นะ โอเค แล้วงี้เราทำไงอ่ะ วิธีการเล่นคือเราก็ต้องเล่นแบบเดิมครับ แต่คราวนี้คือเราต้อง ไปไปหาเด็กแสงเหมือนเดิมแหละที่มันอยู่ตามด่านมันยังอยู่ที่เดิมอยู่ แต่บางทีผมก็จำไม่ได้นะว่า แต่ละด่านเด็กนั้นอยู่ตรงซอกตรงมุมไหนบ้างนะ อืม คือว่าง่ายเราต้องเก็บเก็บเก็บเด็กแสงใหม่แล้วก็มาลงอีเดนอีกรอบหนึ่งแล้วก็คือไงเราต้องเอาเอาปีกมันนะไปให้สปิริต ที่เราเนี่ยสปิริตตามด่านเนี่ยมีกี่มีกี่คนละเนี่ย เนี่ยสมมติในด่านแรกหนึ่งสองสามเนี่ย เนี่ยแล้วเราก็รวมไปว่าสปิริตมีกี่คนเราก็เอาปีกจำนวนปีกพวกนี้ไปให้ แต่จำนวนปีกต่อหนึ่งสปิริตไม่ได้นะ เพราะว่าด่านหลังๆอ่ะอย่างเช่นด่านไหนดีอ่ะ เอาด่านสุดท้ายเลยกันนี่ด่านเนี้ยด่านที่หกอ่ะอย่างเช่นคนนี้แล้วกันอ่ะ อ่าอันนี้ผมผมยังไม่ได้ปลดล็อกงั้นเดี๋ยวปลดล็อกไปแล้วกันเป็น spell อ่ะ กดไป นี่ครับด่านหลังๆคนหนึ่งใช้เทียนสามอีเดนเอ๊ะเทียนสามเล่มเลยนะครับเทียนอีเดนสามเล่มหรือเทียนแดงสามเล่มเลยนะ เราก็ต้องคำนวณไปว่า <laughs> ตั้งแต่ด่านหนึ่งถึงด่านสุดท้ายอ่ะแต่ละตัวคือมันให้ไม่ให้ให้ไม่เท่ากันนะเนี่ยครับผมตัวนี้ก็จะได้เป็นเก้าอี้นะถ้าเราแบบปลดล็อกไปเรื่อยๆเห็นไหม ประมาณนี้ครับผม แล้วตัวเนี้ยและด่านเนี้ยล่ะ เนี่ยอันเนี้ยยังสองประมาณนี้ครับผม คือสุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องทำวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยค่ะคือคอนเซปต์การตายแล้วเกิดใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปสำรวจด่านแรกแล้วกันว่ามี จำนวนเด็กแสงกี่คนนั่นเองป่ะเดี๋ยวเราไปด่านแรกเลยเนี่ยประตูนี้ สามารถมองทะลุประตูอย่างนี้ก็ได้นะมันจะเป็นเหมือน เหมือนเป็นแบบดาวป่ะการดูดาวอย่างเงี้ยเห็นป่ะอันนี้จะมองไม่เห็นเราต้องมองทะลุผ่านประตูอย่างเงี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นสัญลักษณ์พิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็บอกไม่ถูก โอเคอันนี้มีเทียนผมลืมส่ง quest แล้วเดี๋ยวลืม ส่ง quest ก่อนโอเค ได้เทียนได้เทียน season อันนี้คือเทียน season นะได้มาสี่เล่มตอนนี้ season enchantment นะถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้เหลืออีกกี่วันอะ เหลืออีกห้าสิบวันนะจบ season จบ season นี้แล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าของผมแลกอะไรบ้างตอนนี้ผมแลกกับตัวคุณปู่อยู่อะ โอเค คุณปู่น่าจะเป็นท่านี่ปริศนา ผมอยากได้ว่าคุมคุณปู่มากเลยเนี่ยโอ้ต้องใช้อีกยี่สิบงั้น วันต่อมาผมได้ เพราะว่า ถ้าเราเป็นเขาเรียกไง season pass นะเนี่ย เราจะได้เราจะได้เทียนตรงนี้หนึ่งเล่มนะเนี่ย เนี่ยตรงรูปปั้นข้างหน้าหนึ่งเล่ม แล้วก็ quest มีสี่ quest ต่อต่อวันนะก็คือให้ quest ละเล่ม ก็ได้สี่แล้วอ่ะรวมกับที่เราไปรับหน้ารูปปั้นก็เป็นห้าแล้ว แล้วก็เราเข้าไปข้างในอีกคือถ้า เอ็น พี ซี อยู่ตรงประตูไหนนะครับก็คือว่าเทียน season ก็อยู่ที่ประตูนั้นก็จะข้างในนั้นก็จะมี อีกสี่เล่มนะถ้าเราเก็บครบทั้งสี่เล่มพอมันหลอมมันก็จะได้เอ้ยสี่เล่มมาถูกแล้วเราก็จะหลอมได้เป็นหนึ่งเล่มนะอาจจะฟังแล้วงง <laughs> คือทั้งหมดเราจะได้เป็น quest สี่ แล้วก็รูปปั้นหนึ่งแล้วก็ในด่านถ้าเก็บครบก็ได้อีกหนึ่งก็เป็นหกนะวันละหกเล่มนั่นเองป่ะเดี๋ยวไปด่านหนึ่งก่อนแล้วกันเราไปสำรวจว่ามี เราจะไปเอาแสงขึ้นมาอีกรอบนะเอาปีกที่เราเคยบินได้สูงอีกรอบนะป่ะ เปิดฉากมาสวยงามครับ ก็ที่ผมจะขอไม่กดข้ามแล้วกันนะเพราะว่าแบบ ให้สำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นหรืออะไรเงี้ยได้ได้ดูเป็นคร่าวๆนะ walk walk through walk ไปตามๆกันนะผม สวยงามนะ สวยงามมาก โอเค ด่านหนึ่งเรามาโผล่ที่ นี่มีสอนด้วยอันนี้คือเดินนะโอเค เดินครับอ๋อ โอเค หมุนหน้าจอนะ ผมแนะนำถ้าเล่นใน iPad หรืออะไรแล้วมันมือเดียวไม่ถนัดมาปรับตรง setting ตรงข้างขวาบนได้นะแล้วก็เลือกตรง control ครับผมเนี่ยครับผมผมเล่นเป็นแบบ two hand mode นะนี่ ถ้าเรา inverse invert การบินนะ flight มันก็จะแบบสลับสลับปุ่มกัน ปุ่มเดินก็จะมาอยู่ฝั่งขวาเนี่ยปุ่มกระโดดก็จะอยู่ฝั่งซ้ายเงี้ยถ้า inverse โอเค ด่านแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะจะมีอยู่ข้างบนด้วย คือต่อให้ปีกปีกหนึ่งผมก็จะขึ้นไปไขว่คว้ามันให้ได้ถ้าผมมีปีกหนึ่งตอนนี้ผม <laughs> มีสามปีกแล้ว โอเค ครับอารยะอารยธรรมสวยงาม ว้าว โอเค ลงน้ำจ่อมแจ่ม น้ำนี่ได้ feel มาก อยากโดดน้ำมาก โอเคครับผม Isle of Dawn นะผม อ่านถูกปะเนี่ย It is Isle of Dawn เนี่ยครับเห็นง่ายๆเลยเด็กแสง คือถ้าเรายังไม่ไม่เคยเก็บนะ จะมองเห็นง่ายมาก แล้วรัศมีประมาณเนี้ยมองเห็นได้แล้ว แต่มันมีวิธีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนครับ เราต้องหาแบบการการปีนป่ายนะ จะจะปีนป่ายสักนิดนึง ถ้าแบบสำหรับคน ผมจะจำลองให้ดูสำหรับคนที่แบบปีกหนึ่งสำหรับคนที่แบบเกิดมาไม่มีปีกอ่ะ เราต้องอาศัยในการปีนป่ายนะ เราต้องแบบ ไม่ ไม่ทองคำนะนี่ ไม่ปลดหนี้ไหน อยู่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ผิดแน่นอนนะ เพราะผม เพราะผมเจอนี่ครับผม โอ้โห เด็กมารอเราอยู่นะ อยู่ข้างบนนี้นะ โอเค จัดมา โอเค เรียบร้อยครับ ตัวแรกของด่านนี้ ด่านแรกนะ แสงที่หนึ่ง มากระโดดลงไปเอาแสงที่สองกัน อันนี้คือโหมดลอยนะ สังเกต ด้านขวามันจะลอย ถ้าโหมดทุ่มก็จะเป็นเนี่ย โหมดเนี้ย มันจะเน้น เน้นพุ่งนะ บินพุ่ง โอเค คนที่สอง ได้แล้ว เลเวลเก้าแล้ว มันต้องบิน บินขึ้นไปนะ ผีเสื้อตรงนี้คือเราสามารถชาร์จได้นะ ถ้ามันมีผีเสื้อ กด กดที่ตัวเองค้าง แล้วมันก็จะแบบ มันก็จะชูตัวเราขึ้นไปข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโหมดพุ่งก่อน มันจะได้แบบบินไวๆนั่นเอง พุ่งแล้วก็ชาร์จไปด้วยได้นะเนี่ย แต่ก็คงไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงผีเสื้อ โอเค ตื้อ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 จุดไฟก่อนแล้วกัน เขามีให้จุดแล้วก็จุดไปครับ อืม สวยงาม เป็นเหมือน เหมือนคนนำแสงเพื่อขึ้นไปแบบเรื่อยๆหรือเปล่า เหมือนตามเนื้อเรื่อง เมื่อเธอได้นำแสงไปส่ง ที่ปลายประตูสุดท้าย <laughs> เริ่มพูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้ โอเค มาตรง ตรงนู้นก็มีถ้ำอยู่นะ คืออย่างแรกเกมนี้คือมันเฟงฟางมากนะผม เราต้องแบบ เป็นเจ้าหนูยอดนักสำรวจนั่นเองครับผม ชาร์จก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวลอยไปตรงนู้นแล้วกัน คือถ้าง่ายเราก็แบบ สำรวจไปทางทีละฝั่งนะ ผมว่าน่าจะง่ายอยู่นะ โอเค อันนี้คือโหมดพุ่งนะ โหมดพุ่งจะสังเกตไอคอนได้ ถ้าโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดลอย โหมดลอยมันจะช้านะ โหมดพุ่งมันจะดิ่งลงไปได้เนี่ย ดิ่ง โอเค ผมก็จำไม่ได้แล้ว อ่า มีด้วย โอเค คือบางคนเปิดประตูไม่ได้เพราะอะไรอะเพราะว่าเราต้องเราอย่างน้อยเราต้องเก็บสปิริตด่านนั้นด่านนั้นคือไงเราต้องดูตามเนี่ยตามเส้นเงี้ยว่าไอ้เส้นสัญลักษณ์เงี้ยคือด่านไหนถ้าหนึ่งก็คือต้องต้องเก็บหนึ่งตัวนะถึงจะเปิดถึงจะเปิดประตูเข้าไปได้โอเค คนที่สามนะ สำหรับด่านหนึ่งโอเค ตอนนี้ผมกลายเป็นสี่ปีกแล้วมา ผมจะกลายพันธุ์และสามสองหนึ่งอ๋อกลายพันธุ์ไป อ๋อ เหมือนเกิดใหม่โอเค ตอนนี้ก็มีคนทีมวิจัยนะ วิจัยวิจัยกันเต็มเลย อย่างเงี้ยคือไปไม่ได้นะคือถ้าลมมันตีกลับมาคือไงก็ไปไม่ได้แต่แบบ มันอาจจะต้องต้องหาเทคนิคอะพวกบงพวกบั๊กอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าด่านด่านนี้ผมยังไม่เจอนะ ตรงนี้ไม่น่ามีนะผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอ้ยปิวปิวปิว โอเคปิวไงก็ไม่ไปโอ้แรงมาก งั้นเราจะไปตรงกลางกันเลยครับตรงนี้ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะ อืมแต่ตรงข้างหน้าเหมือนเรายังไม่ได้สำรวจเลยนะ พุ่งไปก่อน พุ่งไวนะโอเคมีผีเสื้ออยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรวบรวมผีเสื้อก่อนเพราะตอนนี้ รวบรวมผีเสื้อโอเค โฟลไปแล้วผมล่องลอยไป โฟลไปเลยไปตามลม เมื่อกี้คนคนที่เท่าไหร่นะสามแล้วใช่ไหมสาม ด่านนี้น่าจะห้าแล้วผมไม่แน่ใจผมเคยไปดูในในกลุ่มของคนไทยที่เล่นอยู่นะ เขาจะบอกเขาเขาก็จะบอกอยู่ว่าแต่ละด่านอ่ะมี มีเด็กแสงกี่กี่คนนั่นเอง ตัวนี้ไม่มีอะไรมีสปิริตหนึ่งคนนะ โอเค ไม่มีอะไรนะตรงนี้ ก็มีสปิริตนะ ตรงนี้ก็มีสปิริตคือผมกดไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเราเคยช่วยสปิริตตนนี้ไปแล้ว เกาะไปตรงตรงข้างหน้าจะมีจะมีเขาเรียกไงเป็นเป็นถ้ำนะครับผมเนี่ยเห็นไหมปริมปริม ถ้าไม่สังเกตนี่คืออาจจะแบบหลงเลยไปได้ ป่ะกระโดดไป ไต่ไต่ โอเค อันนี้ก็ต้องใช้ด่านนี้ต้องใช้สปิริต ต้องใช้สปิริตของด่านนี้สามสามตนนะถึงจะแบบเข้าไปได้นะ ตรงนี้น่าจะเป็น เป็นสปิริตสปิริตที่มันเป็น travel นะผมจะไม่ผิดนะมันไม่น่ามีอะไรนะเดี๋ยวผมลองเข้ามาดูก่อน เผื่อมันอัปเดตผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่คิดว่าไม่ไม่น่ามีไม่น่ามีเด็กแสงนะ แต่มันลึกมากเลยถ้ำ มีน้ำด้วย จ๋อมแจมจ๋อมแจม อ่า มัน มันเป็นถ้ำที่เปิดตอนที่ เอ่อ Season of Enchantment มานะครับ เป็นเรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่มีอะไร ซึ่งเขาตัว Travel ตัวล่าสุดมาปล่อยที่นี่แหละครับ ไม่มีอะไรนะป่ะ กลับ กลับกัน ฮัลโหล ถ้ำใหญ่มาก แต่ก็ยังมีผีเสื้อเข้ามาอุดหนุนเลยนะ เกื้อหนุนนี่ต้องเกื้อหนุน <laughs> อุดหนุนอะไร โอเค ออกไป ลุยต่อ บังลุยต่อ โดดหยองแหยงกัน ก็เด็กแสงคนนั้นก็น่าจะเป็นคนที่สี่นะ คนที่สี่โอเค โดดไปเรื่อยๆครับ โดด โดด โดดจนเหนื่อยอ่ะ ผมมองได้คนเดียวอ่ะ โอเค ลุยครับ เข้ามาได้แล้ว หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วเหมือนกัน โอเค ว้าว สวยงามป่ะ เก็บ คนที่สี่นะ ได้มาแล้ว นี่ประตูรอเราอยู่ กดโฮนะ yes sir ข้างล่างเห็นไหม จะมีสปิริตคนหนึ่งอยู่นะ บางคนอาจจะลืมก็ไปเก็บกันก็ได้อะ แต่เป้าหมายผมก็คือมุ่งหน้าไปต่อ แต่ก่อนก่อนตอนนั้นเข้าได้นะทางนี้ แต่ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะพาเข้ามันเป็นอีกทางหนึ่งครับ เพลงพอมาก โอเค ว้าว หรือว่าจะจุดไฟด้วย โอเค ตรงนี้มีข้างๆมีอยู่นะ โอเค เข้าไปสำรวจหน่อย โอเคครับผม ก็มีสปิริตนะ มีสปิริตด้วย ตัวนี้ โอ้ มีหน้ากากตัวนี้ แอบจุดกับเพื่อนหน่อย โอเค เสียงกล้องมาก ตัวนี้ก็มีเปลวเทียนเล็กๆน้อยๆนะ เอาให้ได้แบบลิ้มลองการสะสมเทียนหน่อย คือถ้าบาง บางที่ถ้ามันมืดนะ แสงสว่างไม่พอ ผมให้แนะนำกดที่ตรงนี้ครับ แล้วมันมีไฟอยู่ มันจะมีแสงสว่างคอยช่วยนะ บางที่มืดๆ เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้ ตรงนี้มืดใช่ไหม กดไฟไป ปึ๊บปึ๊บ อ่า เดิน แต่ต้องเดิน เดินอย่างเดียวนะ ถ้า ถ้าบินถือไม่ได้ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค ออกมาละ ตรงขอบขอบไม่น่ามีอะไรนะ ขอบขอบ ปาลุยครับ เราก็จะไปทางด้านเป็นของ เป็นทางประตูขวานะ ประตูขวา ประตูขวา โดดไปเรื่อยๆนะระหว่างนี้ โอเค ใช้เป็นโหมด โหมดพุ่งตัวไปนะ จะได้ง่ายๆ พอเราหมดนะ เราไม่ต้องกลัวนะ มี มีเมฆนะ มีเมฆคอย คอยเพิ่ม เพิ่มปีกให้เราอยู่ในการบิน คือถ้าใครหมดก็เติมเมฆได้แล้ว เติมกับเมฆ นะผมเติมกับเมฆ ก็บินไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงปลายทางแห่งฝันนั่นเอง โอเคครับ ถึงปลายทางแล้วอะ โอเค เดี๋ยวก่อน ตรงนี้คือบอกแล้วผม ต้องให้เพื่อนมาช่วยครับ คนเดียวไม่น่าเปิดประตูได้ โอเค อุ้ยยังมีเพื่อนมาอยู่ คืออย่างผมบอกนะ คือแมปหนึ่งห้องหนึ่งอะ ให้เพื่อนช่วยก่อน อยู่กันได้แปดคนนะ คือถ้าเรามาช่วงแจ็คพอตไม่มีคนนี่คือแบบต้องรอบอกได้คำเดียวครับ ไอ้ด่านไหนที่มันต้องแบบ ต้องใช้แบบผู้ช่วยในการ ต่อมานะ คือเราต้องเปิดประตูข้างบนนี่ ประตู ประตูกรงเหล็กเนี่ย โอเค โอเคครับผม ตรงนี้น่าจะได้ ต่อมาน่าจะเป็นข้างบนหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้ โอเค เปิดแล้ว โอเค ต่อมาเหมือนเรา เราต้องเปิด เปิดไหอะ ไหระเบิด ถ้าจำไม่ผิดนะ ระเบิดไหโอเคครับ เดี๋ยวตรงนั้นจะ จะหล่นลงมานะ ต้อง ต้องสามคนหรือ หรือสองคนผมจะ เอ้ย นี่ไง เพื่อนมาเปิดแล้วนี่ ผีเสื้อกระจายมาแล้ว โอเค ต้องชาร์จเลย เดี๋ยวดูเพื่อนชาร์จ นี่ การชาร์จนะผมกดที่ตัวเองค้างแล้วก็จะลอยขึ้นไป ไปหวั่น <laughs> ไปหวั่นแล้วเพื่อน คือถ้าตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีเด็กแสงวะ แต่ไม่ ไม่น่ามีนะ มันมีแค่ตรงนี้แหละ แค่แบบให้มาสำรวจเฉยๆ แต่ถ้าใครชอบสำรวจนะ ผมแนะนำนะ เกมนี้ห้ามพลาดอย่างยิ่ง ถึงแม้การเล่นมันจะวนลูปไปหน่อย แต่รับรองว่าเต็มเปี่ยมด้วยความสนุกครับ ได้มิตรภาพ ได้เพื่อนอะไรเงี้ย ได้ ได้เยอะแล้วผม โอเค ว้าว สวยงามมีเรือที่นี่ เฮ้ย เทียนผมเก็บยังไงเทียนเมื่อกี้ น่าจะเก็บแล้วเพราะมันเข้ามาพอดี โอเค เก็บละ ตรงนี้เราจะขึ้นไปถ้าเห็นผีเสื้อเยอะๆ กดที่ตัวเองค้างแล้วไม่ต้องกลัว แล้วก็ปล่อยนะ หรือไม่ต้องปล่อยก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะระเบิดตัวเองออกมาเนี่ย สวยงามนะนี่ เสียงแบบงงยิงงงยิงมาก โอเค ลอยขึ้นมาแล้ว เรามาโผล่ที่ เห็นไหม เราจะมาโผล่อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นแบบปราสาท เห็นไหม เราจะเห็นทะเลทรายแบบแรกคือแบบออกแบบดีมากครับ อ่ะ เข้าไปข้างในก่อน มีอะไรไหม น่ามีเด็กแสงอยู่ข้างข้างขวานี่ผมจำได้แล้ว โอเค คนที่ห้าครับผม สำหรับด่านหนึ่ง เข้าล่าง สดชื่น สดชื่นเลยทีเดียว โอเค ไม่น่ามีอะไรนะ เดี๋ยวเราก็เดินไปตามทางนะครับ สำรวจไปเรื่อยๆเกมนี้ โอเค ว้าว มีน้ำจ่อมแจ่มด้วย มีเหมือนสระน้ำส่วนตัวให้เล่นนะตรงนี้ โอ้ตอนนี้เราเหมือนมาอยู่ที่จุดที่สูงที่สุดแล้วนะนี่ สำหรับแมปแรกนะ ก็มีเมฆ เมฆคอยปก ปกคลุมนะ ปกคลุมและคุ้มครองนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับกันเลยว่ะ เราจะกลับทางนี้แล้วกัน โอเค เปลี่ยนเป็นโหมดบินนะผม จะได้พุ่งตัวไปได้ไว กลับได้หรือเปล่าไม่รู้มันเปลี่ยน layer เนี่ย โอเค นี่ครับ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่มันเป็น เป็นแบบสี่เหลี่ยมแฉกๆนะ มันคือประตูที่เราต้องไปนะ เป็นประตูที่เราจะผ่านด่านประมาณเนี้ยครับผม ส่วนสัญลักษณ์เล็กๆเนี่ยคือ คือผู้เล่น player นั่นเองที่อยู่ ที่อยู่ในด่านว่ามีกี่คนสามารถเช็คได้ โอเค ตรงนี้ก็ถึงแล้ว ถึงแล้วเนี่ย โอเค โอเค นะครับ กดที่ตัวเอง เดี๋ยวเอาไว้แบบป่วนผู้เล่นก็ได้แบบเหมือนพูด เออ ฮัลโหล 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 อะไรเงี้ย กดกดเยอะ เริ่ม เริ่มรำคาญตัวเอง โอเค เข้ามาแล้ว ฉากสวยงามนะผม นี่ แล้วก็มี ส่วนใหญ่ด่าน ด่านแรกเขาไม่ฟาร์ม เขาจะฟาร์มด่าน ฟาร์มเทียนตั้งแต่ด่าน ด่านหก เฮ้ย ด่าน ไม่ใช่ด่านหก ด่านสองถึงด่านหกนะครับผม เพราะด่านหนึ่งเนี่ยนะ มันไม่ค่อยมีเทียน ไม่มีอะไรเลยครับผม มีแต่ความเคว้งคว้าง อ๋อ นี่ เหมือนเราต้องไปตามชั้นนะ แต่ละชั้น โอเค เขาซอกนะ ติด บั๊กครับผม สักพักบั๊ก โอเค ว้าว เทียนไม่มีอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดประตูกันนะผม อ๋อ มีไฟแค่อันเดียว โอ้แต่มันสะท้อนกล้องมากแหละในเนี้ยพออยู่เนี่ย เดี๋ยวเราจุดไฟนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า จุด ตึง โอเค โอ้ย ประตูนี้สวยมากเลย คือดีเท detail ดีมาก ประตูระเบิดเนี่ย อืม ประตูนี้แบบ สุดยอดอ่ะ เขาล็อกไว้นะ เดี๋ยวกันผู้เล่นซนนะ ตกลงไป อ๋อ แต่ตรงนี้เดินได้อยู่ โอเค ไม่น่ามีอะไรนะตรงนี้ครับผม มองให้หมด นะ ได้มาหนึ่ง ได้มาหนึ่ง หนึ่งเม็ดนะเนี่ย เทียนยังไม่ได้หนึ่งเล่มเลยสะสม โอเค นั่งนะ โอเค เนื้อเรื่องคือไงอ่ะ โอ้ Elder นะ เรียกว่า Elder นะ แต่แต่ละด่านจะมี Elder ไม่เหมือนกันนะ นี่คือผู้เฒ่านะ อืม หม้อไฟ นี่หรือเปล่า อืม งามแท้ ชุดนี้สวยมากเลย นี่ชี้ทางสว่างไป เพลิงอัคนีครับผม อืม มีวิชา วิชาเรียกนก ไม่น่าใช่แล้ว วิชาเรียกนกเรียกนกงานนี้คืออะไร โอเค ประตูต่อไปจะเปิดนะครับ คือประตูด่านที่สองนะที่เราจะไปกัน อืม งับด่านแรก ด่านแรกก็หรูหราแล้วด่านแรก หลังจากที่ผมไปลงอีเดนมานี่ให้ปีกไปแล้ว ด่านแรกผมให้ไปไปทุกคนเลยนะ ไม่ต้องห่วง <laughs> ถ้าอยากได้หน้ากากนี้ก็ต้องใช้สามหัวใจนะ โอเค เดี๋ยวผมต้องดองไว้ก่อน เพราะว่าจะมีทาทาเวลมาแล้ว <laughs> โอเค ด่านแรกจบไปแล้วครับผม ประตูกำลังเปิดนะ ว้าว ได้เวลาไปด่านที่สองแล้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด มีเสียงแบบ มีอะไรหมุนๆเนี่ยรูเล็ตเหรอ ป่ะกระโดดจ้ำไป โอเคครับผมดิ่งไปเลย ดิ่งพระสุธา สดชื่นสดชื่นมา อืม ซาวแบบซาวแบบดีมากเกมเนี้ย สุดจริง โอ้โหโอ้โหมุดมุด มุดไปให้หมด โอเค โอ้ยหลงหลงทิศหลงทิศ เราเห็นแสงนะไปตามแสงเลยเนี่ย หรือกดที่ตัวเองนะที่บอกเฮ้ย Sky Sky Children of the Light นะผม โอ้ยเมฆคือแบบ เมฆปกคลุมอ่ะต้องแบบ ต้องสดน้ำเมฆหน่อยสดสดน้ำเมฆนะผม จะได้แบบมีปีกที่บินบินบินได้ ป่ะหมุนไปหมุน โอเค โอเคครับผม เอ้ยเอียงเอียง ใกล้ถึงประตูแล้วนะ โอเค ล่องลอยไป โอเคครับผม อ่ะ อ่าโอ้เข้ามาบ่ได้ นึกว่าเข้ามาบ่ได้ โอเคครับผม เราก็ได้ถึงด่านที่สองนะผมเดี๋ยว part ต่อมา เรามาต่อกันที่ด่านที่สองกันดีกว่าว่า เด็กแสงนั้นเขาจะอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับในด่านที่สอง แต่รู้สึกว่าเพลงเพราะมากครับผม จนไม่อยากจะ ไปเลย <laughs> โอเคไว้พบกัน part หน้าแล้วพบกันใหม่ ว่าผมจะมาเล่นเกมอะไรหรือว่าเกมนี้ก็มาติดตามชมแล้วกันนะผม part นี้ผมขอไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย